หวาย หวายกินข้าวลูก นี่หวาย เมื่อวานทำไมไม่กลับบ้าน แม่เห็นไอ้ฝ้ายมันกลับมาช่วยที่บ้านทำงานบ้านนะ แกไม่คิดจะทำเหมือนเขาบ้างเหรอ นี่หวายแม่พูดอยู่นะ ฟังแม่บ้างไหม เล่นในโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
แม่ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของหนู เพราะแม่เป็นแบบนี้ไง พ่อถึงทิ้งเราไปอ่ะ
หวาย กลับมาเดี๋ยวนี้ จะไปไหน
แม่ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ
ค่ะผู้ปกครองแค่นี้ก่อนนะคะค่ะยังไงผู้ปกครองโทรมาใหม่นะคะ
ไปกินข้าวข้างนอกกัน แม่ แม่ได้ยินหนูไหมเนี่ย
ที่ปรึกษาค่ะ
แม่เคยเห็นหนูเป็นลูกบ้างไหม นี่ขนาดวันหยุดแม่ยังไม่มีเวลาให้หนูเลย แม่ก็สนใจแต่ลูกที่โรงเรียนของแม่ ถ้าอย่างนั้นแม่ก็อยู่กับงานและลูกของแม่ไปเถอะ
วิชาที่นักเรียนจะสอบต่อไปนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะลูกนะ นักเรียนต้องมีสมาธิ
ครูคะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยค่ะ
นักเรียนมีใครทราบไหมลูกว่าเพื่อนเป็นอะไรเมื่อกี้เนี่ยลูก
แหมครูวิ่งออกไปแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเป็นอะไรหรอคะกลางวันก็ไม่กินข้าวกินแต่มะม่วงเปรี้ยว
ใช่ค่ะครูเมื่อเช้าก็เหมือนจะเป็นลมด้วยค่ะ
เดี๋ยวหนูสอบวิชาสุดท้ายเสร็จแล้วหนูมาหาครูหน่อยนะลูกนะ
ได้ค่ะ
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรค่ะ หนูแค่มีปัญหากับครอบครัวนิดหน่อย
ปัญหาอะไรเอ่ย บอกคุณครูได้ไหม
แม่ไม่เคยเข้าใจหนูเลยค่ะ เวลาหนูมีปัญหา แม่ก็ไม่เคยรับฟัง หนูก็แค่อยากได้ที่ปรึกษาที่ช่วยหนูแก้ปัญหาได้ แต่แม่ก็ไม่เคยฟังอะไรหนูเลย เอาแต่บ่นแต่ว่าไม่เคยเข้าใจอะไรหนูเลยค่ะ
หนูลองเล่าให้ครูฟังสิ นึกซิว่าครูเป็นแม่ของหนูคนหนึ่งนะลูกนะ
หนูผิดพลาดไปแล้วค่ะครู หนูสร้างปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของหนู หนูไม่รู้จะแก้ไขยังไง ถ้าหนูไปบอกแม่ หนูก็ไม่รู้ว่าแม่จะรับฟัง แม่จะเข้าใจปัญหาของหนูหรือเปล่า หนูไม่รู้จะบอกแม่ยังไงค่ะ ถ้าบอกไป หนูก็ไม่รู้ว่าแม่จะเข้าใจและช่วยหนูแก้ปัญหาได้หรือเปล่า หนูทำยังไงดีคะครู
หลับตาลงนะลูก นึกภาพตามครู ตั้งสติ และต้องใช้สมาธิในการแก้ปัญหา เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะลูก หนูยังมีครู และแม่ที่อยู่เคียงข้างเสมอ ปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางแก้ไขได้นะลูก มีแต่หนูนะลูกที่จะหาคำตอบได้
แม่
หวาย เป็นอะไรลูก ร้องไห้ทำไม
หนูท้อง หนูขอโทษที่หนูไม่เชื่อฟังแม่
ไม่เป็นไรนะลูก ตั้งสติ หนูยังมีแม่อยู่ข้างๆ แม่จะช่วยเลี้ยงหลานเอง เริ่มต้นใหม่กับเจ้าตัวน้อยกันนะ แม่รักหวายนะลูก
หนูก็รักแม่
เธอจะเสียใจหรือเปล่าถ้าเราไม่เจอเหมือนเก่าเธอมองมาแล้วมันว่างเปล่าถ้าฉันหายไป